สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันเนาะนี่หนึ่งถาด <laughs> สิบสองต้นเหมือนเดิม มีไม่เยอะเหมือนเดิม เอาครับมาวันนี้แบ่งปันบอนสีไปดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นแจ้งค่าส่งก่อนทุกท่าน ค่าส่งเหมาเหมา ห้าสิบบาทนะครับ แบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมาหกสิบบาทเหมือนเดิมคือเก่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ บอนสีต้นแรกทุกท่าน ไก่บ้าน <laughs> ไก่บ้านของสวนเบิดชัยเองนะครับ นี่ไก่บ้านเนาะอันนี้โอ้โหโตแล้วนะผ่าชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะครับ นี่มันจะป้ายแบบยังไงอะป้ายแบบบอกไม่ถูกเนาะสวยอะทรงไก่ใบทรงไก่ <laughs> นี่ครับ นี่กระดูกสวยเม็ดลึกนี่ครับเม็ดลึกแล้วก็ชมพูไปป้ายมานะครับ โตโตมามันจะเข้มๆดำดำแดงแดงๆนะครับ ไก่บ้านกระถางนี้นะครับ มีต้นเดียวเนาะวันนี้ กระถางที่หนึ่งไก่บ้านเอาไปในราคา แปดสิบ บาทนะครับแปดสิบ บาทสำหรับบอนสีไก่บ้านนะครับ เอาไปต้มน้ำปลานี่อร่อยนะไก่บ้านนะ <laughs> ต่อไปครับบอนสีทศคีรีธรนะครับ มาแล้วทุกท่านนี่ทศคีรีธรเนาะเริ่มกัดสีมาแล้วนะครับ บอนเก่าบอนเก่ามากๆ เก่าแบบ ไม่รู้ว่ามันตอนไหนอะแต่ผมรู้ว่ามันเก่าทศคีรีธรวันนี้มีมาสองกระถางนะครับ นี่ทศคีรีธรขอกระถางละหนึ่งร้อยบาททุกท่าน ทศคีรีธรบอนเก่านี่ครับ เริ่มกัดสีมาแล้วเนาะบอนเก่า เดี๋ยวจะหารูปต้นแม่ให้ดูนะครับสำหรับทศคีรีธรมีอยู่สองกระถางทุกท่าน กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับทศคีรีธรต้นโตอ่าคราวที่แล้วใครพลาดทศคีรีธรไปนะครับเนาะไม่ทันก็รอบนี้ผมเอากลับมาแบ่งให้แล้วนะครับ มีแค่สองต้นเองนะทุกท่านนี่ ตอนนั้นมันยังไม่โตตอนนี้มันโตแล้วนะครับ นี่เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับ ทศคีรีธรโอ้วันนี้ลมดีมากเลย <laughs> บรรยากาศดีเนาะครึ้มๆแล้วก็ลมพัดตลอด นี่ครับ มีอยู่สองกระถางกระถางละหนึ่งร้อยบาทสำหรับทศคีรีธรนะครับ มาแล้วครับนี่ทุกท่านเขาเรียกว่าอะไรนะสีเฤกษ์งาม สีฤกษ์งามนี่ บอนเหลืองแดงนะครับโอ้โหต้นนี้แบบสวยอะโตมาสวยมากนะครับสำหรับสีฤกษ์งามอะเนาะผมมาชอบชอบมากนะครับ บอนสีสีฤกษ์งามนะครับ เพราะว่ามันจะมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองโอ้โหโตมากับสีแดงสวยมากนะครับ สีฤกษ์งาม กระถางนี้เอาไปในราคา แปดสิบ บาทนะครับ สีฤกษ์งาม แปดสิบ ดูความสวยของน้อง เออ ต้นนี้สวยจริงพลาดแล้วพลาดเลยนะ <laughs> แปดสิบ นี่ถือว่า โอ้โห ราคาแบบน่าเก็บมากนะครับ แปดสิบ บาท สีเลิกงามดูสิ เหลืองเขียวมาเชียว สวยงาม สีเลิกงามเนาะ แปดสิบ บาทครับ เทพพสุธา โอ้โห ต้นนี้สวยเลย <laughs> ดูครับ เหลืองป้ายเขียว เทพพสุธาเหลืองป้ายเขียวนะครับ นี่ ทรงใบแบบแหลมๆ สวยๆเลยนะครับ เทพพสุธากระถางนี้ สองร้อย บาทนะครับทุกท่าน สองร้อย บาทสำหรับเทพพสุธากระถางนี้สวยงามมากดูสิ ทรงสวยอะ สวยมากเลยนะครับ สองร้อย บาทเปิดหน้ามาสวยแล้วดูเขียวเหลือง โอ้โห สวยงามมาก สวยๆ เทพสุธากระถางนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ทำกว่าจะทำได้แบบเนี้ยยากนะทุกท่าน ยากมากนะครับนี่ <laughs> สองร้อย บาทสำหรับเทพพสุธานะครับ สวยงามดูใบ อืม ต้องเก็บ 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 จันทระเทพบุตร ชื่อดี ชื่องามนามเพราะนะครับ สวยมาก เดี๋ยวให้ดูต้นแม่ อื้อหือ สวยจริงๆ จันทระเทพบุตร เขาขายกันประมาณ สามร้อยห้าสิบ แต่วันนี้เบิดชัยขอ สองร้อย จันทระเทพบุตรป้ายสวย ขอ สองร้อย บาทนะครับ ดูสวยงามจริงๆ นี่จันทระเทพบุตร ชื่อแบบจันทระยังไม่พอเทพบุตรอีก ไม่รู้อะ รู้จักแต่จันทระโคลบ <laughs> เปิดพระอบพบนางโมลา <laughs> ล้อเล่นนะครับเนาะ จันทระเทพบุตรไม่รู้ว่าความหมายชื่อคืออะไร แต่รู้แต่ว่าเทพบุตรนะครับเนาะนี่ อาจจะเป็นเทพบุตรเกิดวันจันทร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ <laughs> สองร้อย บาทนะครับสำหรับต้นนี้ ทำยากทุกท่าน จันทระเทพบุตร แต่โตมาสวยงาม สวยงามมากนะครับ บังเกิดเกล้าสวยงามต้นนี้ ดู โอ้โห กัดมาแล้วแล้วป้ายสวยด้วยครับ บังเกิดเกล้า ขายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับบังเกิดเกล้าเนาะ รู้สึกว่าราคาบังเกิดเกล้าขึ้นทุกท่าน <laughs> ไปเช็คในกลุ่มมา มีคนตามหานะครับเนาะ ราคาขึ้นเซ้ยนะครับ โอ้ยิ่งป้ายสวยๆแบบนี้นี่แพงแน่นอน แต่สำหรับเบิดชัยบอนสีเอาไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทพอ <laughs> ดูป้ายสวย แดงมาแล้วนะครับเนาะ แดงแล้วก็ป้ายเขียวแบบเขียวอ่อนอะ แดงป้ายเขียวอ่อนดูทรงใบสวยงามมากนะครับ นี่บังเกิดเกล้าครับ เลกาซี่ทุกท่าน เลกาซี่สวยงามดู ต้นนี้สวยอะ ต้นนี้สวยมากเลกาซี่เนาะ ขอในราคา สองร้อย นะครับสำหรับเลกาซี่กระถางที่หนึ่ง ดูสิ ป้ายสวยงามอะ ป้ายสวยมาก โอ้โห เขียวมาแล้วนะทุกท่าน เขียวมาแบบเขียวสวยเลย เลกาซี่กระถางที่หนึ่ง สองร้อยเนาะ เลกาซี่มีสองกระถาง แต่กระถางที่สอง อ่ามันป้ายน้อยกว่ากระถางที่หนึ่งผมขอร้อยห้าสิบนี่ราคาไม่เท่ากันนะเลกาซี่กระถางนี้ร้อยห้าสิบส่วนเลกาซี่กระถางนี้สองร้อย แหมมีอยู่สองกระถางนะครับสำหรับเลกาซี่เนาะดู สวยงาม สวยงามมาก นี่ครับเลกาซี่ อันนี้สองร้อย อันนี้ ร้อยห้าสิบ <laughs> รับไปได้ครับเลกาซี่มีสองกระถางนะครับวันนี้ ดูต้นนี้ทุกท่าน ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองป้ายเหลืองไม่มีที่ไหนแน่นอน <laughs> ดูสีแดงมาแล้วนะครับนี่สีแดงสีเหลืองมาแล้วนะครับแล้วดูใบใหม่ โอ้โหสวยมาเลยใบใหม่ ศิลาหุ้มทองป้ายเหลืองทุกท่านแผลงมาจากศิลาหุ้มทองไม่มีที่ไหนมีที่ผมที่เดียวนะครับวันนี้มาแบ่งสองต้น ทุกท่านดูสิ สามร้อยบาท กระถางละสามร้อยบาทศิลาหุ้มทองป้ายเหลืองทุกท่านมันไม่มีที่ไหนเลย ดูครับ จริงๆนะเนี่ยนี่สีแดงสีเขียวสีเหลืองเข้ามาแล้วนะครับแล้วดูนี่ โอ้โหแล้วลองคิดดูทุกท่านถ้าเลี้ยงโตๆไปแล้วมันกัดแดงอ่ะ โอ้โหน่าแปลกเลยนะศิลาหุ้มทองเนี่ย ศิลาหุ้มทองสองต้นเนี่ยน่าแปลก แปลกมาก นี่ครับดูสิ โอ้กระถางละสามร้อยมีอยู่สองกระถางนะ ศิลาหุ้มทองแก้มเหลือง <laughs> ศิลาหุ้มทองแก้มเหลืองหายากด้วยทุกท่านดูสิ นี่ครับสามร้อยบาท มีอยู่สองกระถางแค่นั้นนะ แล้วก็ไม่มีอีกแล้วด้วยเพราะว่ามันทำยากหายากนะครับสามร้อยดู สวยงามสวยงามสวยงามน่าเก็บน่าเก็บเก็บได้เก็บเลยนะครับ เดี๋ยวโอ้โหไม่มีแล้วเดี๋ยวมาถามหานี่ รู้สึกว่าแย่เลยนะแย่เลยนะ ต้นสุดท้ายของวันนี้ทุกท่านดูบับเบิลบี บับเบิลบีเม็ดแดงอ่ะเออ <laughs> แปลกเนาะนี่ครับเม็ดสีแดงนะครับบับเบิลบีสวยงามมากบับเบิลบีเม็ดแดง บับเบิลบีปิดในไลฟ์สดนี่ห้าร้อยห้าสิบนะ รู้สึกว่าห้าร้อยห้าสิบนะครับอ่ะวันนี้เบิดชัยแบ่งให้บับเบิลบีสวยนะต้นโตด้วยนะ ดูเม็ดสีแดงด้วยบับเบิลบีมีเม็ดแดงอ่ะแปลกเนาะ กระถางนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาท <laughs> นี่ครับนี่ครับสวยงามมากบับเบิลบี บับเบิลบีเออเม็ดแดงเนาะมีเม็ดสีแดงอ่ะปกติบับเบิลบีเม็ดสีแดงไม่ค่อยมีนะครับเนาะหายากนี่ ต้นนี้สวยเลย บับเบิลบีเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอนสีของเบิดชัยเนาะมีประมาณนี้แหละแลแลก็มีทุกท่านแลแบบไม่แพงมากนะครับเนาะสูงสุดก็สามร้อยห้าสิบ <laughs> นอกนั้นก็ราคาเบาๆนะครับกันเองโอเคครับสนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ